จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมโรคนะครับหลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิก้ารวม 5 คน ล่าสุดนะครับสาธารณสุขอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เก็บตัวอย่างปัสสาวะหญิงตั้งครรภ์เกือบ 600 คนส่งไปตรวจหาเชื้อไวรัสซิก้าครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 2.2 เพชรบูรณ์นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ฉีดสารกำจัดยุงลายในพื้นที่ตำบลบ้านติ้วอำเภอบ้านโศกและตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์หลังพบเด็กป่วยเป็นโรคไวรัสซิก้า 3 คนซึ่งทั้งหมดหายเป็นปกติแล้วแต่ยังคงมีมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมโรคต่อเนื่อง สาธารณสุขอำเภอหล่มสักกล่าวว่าจากการสุ่มตรวจบ้าน 100 หลังในช่วงวันแรกที่พบผู้ป่วยเจ้าหน้าที่พบลูกน้ำยุงลายจำนวนมากแต่ปัจจุบันบางจุดสามารถทำให้เป็นศูนย์ได้แล้วโดยเฉพาะรัศมี 100 เมตรของบ้านผู้ป่วย ส่วนหญิงตั้งครรภ์ทางพื้นที่อำเภอหล่มสักเกือบ 600 คนได้เก็บตัวอย่างปัสสาวะส่งไปยังศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพมหานครเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสซิก้า
หญิงตั้งครรภ์ที่เราเน้นที่จุดสุดก็คือในอำเภอหล่มสักประมาณ500 กับ 600 คนนะคะก็ทยอยส่งปัสสาวะตรวจทุกคนเลยนะคะเราจะไม่เอาเฉพาะของในเขต3ตำบลนี้ในหลังคาเรือนบ้านผู้ป่วยทั้งหมด3หลังนะคะ100 เมตรนี้ก็เป็นศูนย์ไปหมดแล้ว
เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมโรคในรัศมี 100 เมตรรอบบ้านพักเด็ก 2 คนที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าในเขตเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังคงจัดทีมลงพื้นที่ค้นหาหญิงตั้งครรภ์และเร่งชี้แจงชาวบ้านถึงวิธีการป้องกันโรค สำหรับโรคติดเชื้อไวรัสซิก้ามียุงลายเป็นพาหะและไม่มีวัคซีนป้องกันผู้ป่วยมีอาการคล้ายกับโรคไข้เลือดออกคือมีผื่นแดงขึ้นตามตัวไข้ขึ้นสูงปวดกล้ามเนื้อหากได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและทันท่วงทีสามารถทุเลาลงภายใน 2-7 วันจึงไม่รุนแรงเท่าโรคไข้เลือดออกแต่สตรีมีครรภ์เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพราะอาจจะมีผลทำให้ทารกในครรภ์ได้รับอันตราย